สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake Tt eSports และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้ครับ มาแล้ว หลายคนรอคอยครับหนึ่งในซีรีส์ของ Poseidon ครับตัวนี้ POSEIDON Z RGB ครับหลายคนถามหาเหลือเกินแน่นอนว่าวันนี้ที่เรามาก็เป็น Gaming Gear นะตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด ที่ต้องบอกว่ามันเคยมีการออกมาสักพักแล้วนะครับในส่วนของ POSEIDON POSEIDON Z POSEIDON มีอะไรกันโอ้เยอะเลยที่เป็น 10 Keyless ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น POSEIDON Z RGB แน่นอนว่ามันปรับเปลี่ยนสีได้ 16.8 ล้านสีนะนี่เขาจะเขียนไว้ ดีไซน์กล่องมาคล้ายๆของเดิมครับหน้าตาก็เหมือนเดิมเลยเปลี่ยนแค่ในเรื่องของฟังก์ชันการปรับเปลี่ยนสีได้นั่นเอง พูดถึง POSEIDON Z เนี่ย หลายๆคนเนี่ยคงจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นคีย์บอร์ดที่ เขาเรียกว่าราคาไม่สูงมาก นะที่เป็น Mechanical Keyboard ที่ ทุกคนเอื้อมถึงได้ใครที่เริ่มเล่นสามารถซื้อได้เพราะราคามันไม่แพงเลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวนี้เขาแอบเขียนไว้ตรงนี้ว่า demo นะฮะซึ่งเข้าไทยมาแล้วก็ราคาเท่าไหร่ก็ลองสืบๆกันดูครับเพราะว่า หลายแบรนด์นะหลายแบรนด์มีการทำ RGB มาและราคาค่อนข้างสูงนะครับหลายคนอาจจะเอื้อมไม่ถึงแต่ตัวนี้ แน่นอนว่า POSEIDON Z ขึ้นชื่อนี้แล้วราคาไม่สูงแน่นอนครับ โอเคเรามาดูตัวกล่องกันนิดนึงนะฮะหน้ากล่องจะมาคล้ายๆของเดิมเลยนะครับจะมีที่ต่างไปก็มีแถบด้านบนนะฮะที่จะเป็นแบบเล่นว่าเฮ้ยมันไม่ได้เหมือนเดิมนะ นี่ตรงกลางก็มีรูปคีย์บอร์ดอยู่แล้วก็มีสีหลายๆสีเลยตัวนี้จะเป็นออกแนว rainbow โทนสีแบบไล่สีเฉดสีไปเรื่อยๆด้านล่างครับ Mechanical Gaming Keyboard ก็บอกถึงชื่อปุ่ม Mechanical ของเขา เป็นปุ่ม Mechanical เหมือนเดิมครับ Blue Switch แต่เป็น Blue Switch ที่ไม่ใช่ของทาง Cherry Switch นะครับเป็น Kailh Switch ใช้มาตั้งแต่รุ่นแรกแหละ นี้ RGB Illuminate นะครับมีไฟนั่นเอง เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะด้านหลังก็จะมีส่วนของคีย์บอร์ดแล้วก็จะบอกถึงปุ่มต่างๆตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในอีกทีนึง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์ของเขาครับซอฟต์แวร์ในการปรับตั้งค่าปุ่ม macro ต่างๆตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆของเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดตัวอื่นๆซึ่ง ปรับเปลี่ยนได้ง่ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของซอฟต์แวร์ในการปรับโทนสีไฟนะฮะก็ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานแบบ มีแบบเป็น pattern ของเขาเลยเป็นเหมือนคล้ายๆ preset แล้วก็ปรับจูนเพิ่มเอาซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ดูด้วยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูตัวคีย์บอร์ดกันดีกว่าซึ่งคีย์บอร์ดนะครับเราเอาออกมาแล้วนะฮะขออนุญาตหยิบก่อนนี่ ตัวคีย์บอร์ดของเขาครับ มาเหมือนเดิมเลย หน้าตาคือ POSEIDON Z นะฮะ น้ำหนักค่อนข้างจะ ดูน้ำหนักขึ้นเยอะนะ วัสดุเป็นพลาสติกครับ แข็งแข็งดีๆเลย นี่เคาะซะจะพังหรือเปล่าเนี่ย ปุ่มเป็นแบบ blue switch ต้องแกะให้ดูไหมอ่ะ blue switch นี่ฮะ คือดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมา คล้ายๆของเดิมนะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ หน้าตาของตัว POSEIDON Z มีไฟทุกปุ่มนะครับ layer ของเขาก็จะมีตรงนี้ก็เป็น numpad นะฮะ ปุ่มการใช้งานทั่วไป ทีนี้อ่ะนี่อีกนิดนึง ตัวนี้เป็นการเปิดปิด Windows Key นั่นเองนะฮะ เสียงคีย์บอร์ดมันมือจริงๆนะครับ Blue Switch ด้านหลังครับ <laughs> มีคำว่า demo อีกแล้ว เอามีนิ้วปิดก่อนปึ๊บ จะมีรางนะครับในส่วนของการใส่สายไฟด้วยนะฮะ เรียกว่าสายไฟเลยเหรอ นี่ สมมติใครถนัดวางไว้อย่างนี้ก็จะวางได้หมดนะครับ หรือว่าจะปล่อยตรงๆเหมือนเดิมก็ได้เหมือนกัน ปรับระดับทุกอย่างเหมือนเดิม body เดิมนะครับ ดีไซน์เหมือนเดิม แต่ฟังก์ชันที่เปลี่ยนไปคือ เป็นสี 16.8 ล้านสี RGB นะครับ เสียบให้ดูเลยดีกว่า สายเนี่ยจะติดกับตัวคีย์บอร์ดเลยนะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้ารุ่นสมัยก่อนหรือว่ารุ่นใหญ่ๆหน่อยเนี่ย จะเป็นสายที่สามารถถอดได้นะครับ อ่ะ เรามาดูเลย ตัวนี้ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือ เวลามันเสียบปุ๊บ แล้วไฟมันติดเลยนะ นี่ไม่ต้องมีdetect อะไรเลย ไฟติดแล้ว ทีนี้ครับ เรามาดูปุ่มฟังก์ชันการใช้งานเขา ปุ่มฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานก็กดปุ่มฟังก์ชัน ส่วน F1 ถึง F4 เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ multiplayer นะครับ Play Pause Backward Forward นะครับ Stop ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเสียงนะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียง ปิดเสียง ต่อมาครับ ตรงส่วนนี้แถบนี้เขาจะเป็นฟังก์ชันหมดเลยนะ แล้วก็ N key roll over นะครับ ก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะ ตรงนี้จะมีไฟบอกอยู่ อันนี้เปิดปิด เปิดปิดนะครับ ส่วนตัว P1 ถึง P5 P ก็ย่อมาจาก Profile นั่นเองนะครับ ตรงนี้ P1 เป็นไฟสีแดง ซึ่งถ้าเราเซตในโปรแกรมเนี่ย เป็นสีอะไรก็ได้ มันจะเป็นแบบ full board เลย คือ full ทุกปุ่ม ส่วนที่ 2 อันนี้จะเป็นเวลาเรากดปุ่มไหนเนี่ย ไฟมันก็จะติดตามนิ้ว นี่ ติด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 สามารถเซตค่า delay ค่าเขาเรียกว่าอะไร ค่า delay เวลากดปุ๊บให้ไฟกระพริบนานเท่าไหร่ ให้อยู่นานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ รวมถึงเปลี่ยนสีด้วย ต่อมาโปรไฟล์ที่ 3 อันนี้คือโปรไฟล์อะไร อ๋อ เป็นไฟวิ่งด้านข้างแถวเดียว นะครับ เป็นแบบแถวเดียวไปบรึบ อ่ะแถวเดียวให้ดูทีละแถว ต่อมาโปรไฟล์ที่ 4 เป็นแบบ rainbow ครับไล่สีไล่เฉดสีไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โปรไฟล์ที่ 5 ครับ จะเป็นแบบกดแล้ว ออกเป็นวงกลมอะกระจายออกเป็นวงกลม นะฮะ ปุ๊บเหมือนเราหยอดน้ำลงเอ้ยหยอดหินลงน้ำหยอดน้ำลงหิน ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ครับ 1-5 โปรไฟล์ทีนี้ครับ ขออยู่โปรไฟล์นี้แล้วกันเพราะมันสวย ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปลองดูในส่วนของซอฟต์แวร์กันนะครับว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง ไปลองกันครับ มาถึงตัวซอฟต์แวร์ครับเรามาดูด้านบนก่อนนี่โปรไฟล์ครับมันเป็นโปรไฟล์ของเขา1ถึง1 2 3 4 5มี5โปรไฟล์ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับแต่ละโปรไฟล์มันก็เซตสีได้ นะฮะตัว T D ตัว S ตัว L ตัวนี้ก็เป็นพวก เหมือนเดิมครับ run โปรแกรมค่า default T key ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบตั้งค่าแบบว่า เป็นมาโครต่างๆที่เอามาใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการเซตค่ามาโครตรงนี้ นะฮะ ส่วนด้านบนครับก็จะมีแบ่งแยกไว้เป็น normal mode กับ gaming mode นะครับเวลาใช้งาน เรามาดูส่วนสำคัญกันนะครับอันนี้ macro key นะฮะก็สามารถเซตไปแล้วก็ตั้งชื่อนะครับเวลาใช้งานก็มาใช้ T key ตรงนี้ คลิกที่ปุ่ม key แล้วก็เลือกนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนใช้งานถนัดในเรื่องของมาโครนะฮะ ทีนี้ครับ ส่วนของ การปรับแสงไฟนะฮะ ก็จะมีนี่จะเขียนว่า light option นะครับก็ เรามาดูกันว่ามีอะไรให้ปรับบ้าง นี่ครับส่วนของความสว่าง ตรงนี้ ซึ่ง การใช้งานเนี่ยเราจะมองเห็นได้ก็ต้องกด apply นะฮะซึ่งมันจะรอโหลดนี่มันจะขึ้นให้โหลดอย่างนี้ รอหน่อยนะครับมันค่อนข้างจะ รอนานนิดหนึ่งตอนนี้ก็กำลัง detect แล้ว ทีนี้ครับหมวดแรกเนี่ยมันจะเป็นหมวดแบบ full นะครับ fully light ก็คือแสงไฟเต็มคีย์นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้เอาสีนี้แล้วกันตุ๊ดๆดีสีออกฟ้าฟ้าพาสเทลนะฮะ ทุกอย่างจะดู soft ลงถ้าเป็นสีพาสเทลนะครับ <laughs> ก็นี่เรามันโหลด ออกเป็นสีฟ้า ต่อมาตัวนี้ เหมือนเดิมครับก็จะเป็นหมวดต่างๆเขาจะมีบอกไว้อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกครับเวลากดปุ่มก็จะเป็นสีต่างๆนะฮะ ส่วนฟังก์ชันที่2โปรไฟล์ที่2นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวให้ดูนี่ เป็นหมวดที่2ก็เปลี่ยนสีแล้วแล้วค่อยๆกระพริบลงไป เราก็สามารถปรับได้ด้วยนะว่าจะให้ slow หรือว่าให้ เล่นนานแค่ไหนอะไรยังไงนะฮะปรับได้หมดเลย ต่อมาครับ ตัวนี้ก็เป็น Rainbow นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆคงรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นไฟอย่างนี้ นี่ Rainbow กด Apply ก่อน มันมี Customize กับ Full นะ Full ก็เป็นแบบทั้งหมดนะครับ Customize ก็นี่เป็น Rainbow ต่อมาก็ Wave นะครับ Wave มันก็เป็นแบบไหลๆไปอะ เราไม่รู้จะอธิบายยังไง เขาจะมีเป็นให้ preset มาเลยนะ เราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ นี่ จะสลับจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย อันนี้ขวาไปซ้าย เดี๋ยวดู ซ้ายไปขวา นี่ ความเร็วของเขาเพิ่มได้นะครับ ปึ๊บ อันนี้เร็วมาก เฮ้ย เราไม่ได้กรอวิดีโอนะ อันนี้มันเร็วจริงๆ <laughs> โอเค ต่อมาอันนี้เป็นแบบที่กระจายเป็นวงกลมแสงนะครับ เดี๋ยวรอมัน นี่พอกดปุ๊บมันกระจาย ปุ๊บกระจายวุบวาบออกไปจากปุ่มที่เรากดวาบนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับกับการปรับแต่งสีไฟนะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถจูนแสงได้อีกนะ ตรงนี้อยากให้เป็นสีอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็จะมี add สีกับ delete set นะครับ เซตได้หมดเลย แล้วก็มีส่วนของ safe mode load mode ตรงนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของโปรไฟล์ที่สามารถเซตได้เหมือนกันเนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้กับการตั้งค่าสีไฟ ถ้าอันไหนที่มันรู้สึกว่าเละเทะไปแล้วก็ นี่ครับ รีมันกลับเป็นโปรไฟล์แบบเดิมค่า default นั่นเอง โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปสรุปช่วงท้ายกันครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับการปรับแต่งต้องบอกว่ามัน เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมในเรื่องของฟีเจอร์การทำงานต่างๆ แต่ในเรื่องของแสงไฟเนี่ยมันก็มีเพิ่มเข้ามาบ้างในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ อย่างที่บอกไว้ ก็อ่ะปรับแต่งไฟ มันค่อนข้างที่จะ DIY ได้หลายอย่างนะครับ การเซตแต่ว่ามันอย่างที่บอกไว้ตอนแรกอ่ะคือมันคล้ายๆมาเหมือนเป็น preset ของแต่ละหมวดเอฟเฟกไฟ แล้วก็มาจิ้มเพิ่มเอานะครับ ก็ ถือว่าตอบสนองการทำงานสำหรับคนงบน้อยได้ดีครับกับ POSEIDON Z RGB นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมบทความนะครับได้ที่ www.completekeytv.com ครับ เช่นเคย แล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ด้วยครับ ในนั้นก็จะมีข่าวสารต่างๆ มากมาย real time เลย facebook.com/completeproduction ไปกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ